อันนี้เมนูเด็ดของร้านเลยใช่ไหมเนี่ย โหยสุดยอดอะวิธีการกินกุ้งเต้นนี่ <laughs> ต้องเขย่านี่ เออ เป็นไงเด็ด เปรี้ยวไหม กุ้งไหมโอ้ตัวตัวโตมากอะ
ซัดมาก จุดกับ
กินหมดไหมเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ห่อได้
ห่อกลับบ้านได้
ห่อกลับบ้านได้ใช่ไหม
ได้มีคนห่อให้
ได้ห่อแน่นอน
เนี่ยปรากฏครั้งอะ เอาน้ำก่อนเลย
เดี๋ยวสำลัก
โล่ง สวัสดีครับผมอยู่กับยิม ชาแนล อีกแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าร้านเจนจิรากุ้งเต้นจังหวัดระยองครับผมริมอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ อ่าตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วจะมาชิม ว่ากุ้งเต้นเขาเด็ดจริงหรือเปล่าในย่านนี้เจนจิรากุ้งเต้นเด็ดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชิมด้วยกัน หาที่จอดรถก่อนตอนนี้ อืม แต่ซุ้มเขาน่านั่งอยู่นะ บรรยากาศก็ดีวันนี้ไม่ร้อน วันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
คนน้อยมาก
อืม
ปกติเต็ม
ปกติเต็มใช่ไหมเดี๋ยวหา
นี่ จอดตรงนี้ก็ได้
หาซุ้ม ริมน้ำนั่งก่อนเนาะนู้นข้างในนู้นก็ได้มั้ง
เอาติดริมน้ำ
อ่าโอเค ไป ถึงที่หมาย เดี๋ยวเราไปดูซุ้มกันก่อนเดี๋ยวเราไปหาซุ้มนั่งริมน้ำกันก่อน มาสองคนครับ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ก็ได้เอาริมน้ำ ไป นี่แหละ
ไม่มีอะไร
โอ้ นึกว่าเขาเลี้ยงกุ้ง เช็คเทมกัน เช็คได้ไหม ได้อยู่
อุณหภูมิของร่างกายอุณหภูมิของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ไป ปกติเข้าได้ โต๊ะยี่สิบ เดี๋ยวหาที่นั่ง มันธรรมดาลูกค้าไม่ค่อยเยอะอะไรนะพี่วันนี้นะ
จ้ะ
ไหนเมนูแนะนำ
แกงคั่วหอยจุ๊บแจง
ตับเป็ด
เนื้อปลาดุกทะเลผัดฉ่า
อืม
กุ้งเต้น
พี่วันนี้มีกุ้งเต้นอยู่ใช่ไหม
นี่จ้า
เอา
กุ้งเต้นหนึ่ง
เอากุ้งเต้นก่อน เมนูแรก แล้วก็
ภาษา
เปซะปลาช่อน
ค่ะ
พวกตำนี่มีอะไรบ้างครับ
มีตำปูปลาร้าตำไทยตำป่าตำตำข้าวโพดตำถั่วตำไหลบัวแล้วก็ตำกระท้อนจ้า
เอาตำไหน
อยากกินตำอะไร
หึ
อยากกินตำข้าวโพด
เอาตำข้าวโพดก็ได้
ข้าวโพดไข่เค็มนะคะ
ครับ แล้วก็ เนี่ย
ตำกุ้งสดด้วยเหรอ
หึ ตำ
อย่างอื่นนะดูว่า
ไหนลองดู นี่เมนูกับแกล้มพี่ปกติไอ้ที่สั่งกันบ่อยๆเนี่ยเขาเมนูอะไร
กุ้งเต้นต้มยำปลาคังอย่างนี้จ้ะ
กุ้งเต้น
ต้มยำปลา
แบบนี้จ้ะที่เขาสั่งเยอะๆก็
ต้มยำปลาคัง เอาเอาต้มยำปลาคังอีกอันนึงก็ได้
น้ำข้นน้ำใสคะ
น้ำข้น
น้ำข้นครับ
จ้า
โอเคครับผม
น้ำดื่มค่ะ
เดี๋ยวในระหว่าง ไอ้รอ อาหารเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รอบๆก่อน ไปไหมอยู่นี่ก็ได้ นี่เป็น ห้องโถงใหญ่นะครับผมริมน้ำ นี่ก็เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศริมน้ำ รอบๆกันนะครับ อืม โอ้นี่มีพี่เขาตกปลาด้วย ปกติน้ำมันขึ้นมาถึงนี่ไหมครับ
ถึงโน่นเลยค่ะถึงครัวเลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าถ้าฝนชุกๆแล้วยิ่งขึ้นเพราะว่ามันเป็นอ่าง
อืม
หุบเขา น้ำจะไหลลง
โอ้น้ำมัน เกือบถึงที่เรานั่งนี่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะน้ำพอแฉะเลยแหละ
อืม
อีกสักหน่อยลองเก็บภาพตอนน้ำท่วม
ครับ <laughs> ประมาณช่วงไหนครับที่ว่าน้ำมันขึ้นเยอะๆอะ
ถ้าฝนชุกๆก็ขึ้นมาเลย
อืม
ถ้าฝนชุกๆแล้วมันเป็นน้ำอ่างเก็บน้ำ
อืม อันนี้เป็นอีกเป็นเป็นร้านเดียวกันไหมครับเนี่ยฝั่งเนี่ย
ร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้มันคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะมันเป็นวันธรรมดาด้วยมั้ยวันอืมวันเสาร์ที่คนเยอะใช่ไหมครับ
ต้องเสาร์อาทิตย์จ้ะ จ้ะ เสาร์อาทิตย์คนจะไม่ว่างเลยแหละเต็มหมดเลย
อืม ครับ
ข้างล่างมันก็เต็ม
ครับ
วันธรรมดายังมีคนก็ทำงานกันเริ่มคนเริ่มเบาแล้วอะ
ครับ
ตอนโควิดอย่างเงี้ย
อืม แต่ช่วงนี้ก็เบาแล้วคนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับนะ
ใช่
อ๋อ แต่ถ้าถ้าเกิดน้ำขึ้นเยอะๆนี่เราก็ตกปลาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับมันเขาจะทางร้านให้ตกปลาไหม
ก็ ช่วง ให้ตกจ้ะเพราะว่าเขาไม่ให้ลงอวนอย่างเดียวเขารักติดอ่าง
อืม อ๋อ ถ้าเอาเอาเบ็ดมาตกนี่ก็ตกได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ แห อวน
อืม
ทอดอะไรนี่ไม่ได้
ครับผม
ขาตะข่ายลงไม่ได้
อืม
ตอนนี้ช่วงนี้เขาปิดอยู่ใช้ได้แต่เบ็ด
<laughs> เห็นเขามาตกกันเพียบเลยนะครับวันหยุดวันอะไรก็น่าจะเต็มอ่างหมดแล้วเนาะ
โอ้ อันนี้พวกออกจากกะไงพวกอยู่กะ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งโรงงานยังไม่ค่อยเปิด
อืม
ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกัน กลับบ้านก็กลับไม่ค่อยได้
<laughs> ครับเดินทางต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้
ได้
อืม โอเคครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวไปรออาหารก่อน
โอ้
เพิ่งเพิ่งมานั่งครับมามาดูบรรยากาศ
ไหนกันเนี่ย
นะครับ ซุ้มสองซุ้มสามนะครับ
เออ
มาแล้ว นี้เมนู แรกกุ้งเต้น อันนี้เมนูเด็ดของร้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นี่กำลังเต้นดึงดังดึงดังอยู่เลย อันนี้อันนี้ เวลาเวลาเรากินเราจะเขย่าใช่ไหม
จ้ะ
อืม นี่กำลังกระโดดเลย มันมัน มันมีตลอดใช่ไหมครับ ไอ้กุ้งเต้นตัวนั้น
มีจ้ะ
นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีวิธีกินมันต้องเขย่านะ เขย่าเราไม่ใช่ใช่ใส่จานเล็กนี่นะมันกระโดดออกหมดเลย
เขย่าเลยไหม
เดี๋ยวอย่าพึ่งไง เอาเลยนะ
นี่ ดูข้างใน
นี่นี่ สดสดครับนี่กุ้งเต้นสดสด นี่กำลังกระโดดอยู่เลย นี่เขาเอากุ้งไว้ข้างบนเพราะว่าเขาจะไม่แบบ ไม่คลุกมันเลยอะเพราะว่ากลัวมันตาย เนี่ยเราต้องมาให้เราเขย่าแล้วก็กินสดๆแบบนี้แหละ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ชิมนะ เขย่าเลยเดี๋ยวไปหมด
อืม นะ ลองนี้ลองนี้ อืม
ให้เขาเขย่า
อ่ะ
เอาเลยนะ
อ่ะนี่ วิธีการกินกุ้งเต้นนี่ <laughs> ต้องเขย่านี่ สุดยอดแล้วเออพอพอเอาเอายังเอามันเอาให้มันเอามัน ให้มันทั่วดิ
โทษนะเดี๋ยว
เอาเขย่าอีกเขย่าอีกแรงแรง
ไม่อยู่ข้างล่าง
เออตวัดมาตวัดมา นี่
อืมได้แล้ว
น่ะ ได้ไหม
ได้ตายมาแล้ว
ตายไปแล้ว ไม่เป็นไรนี่มันก็สดๆนี่นี่ ไหนชิมชิมสดๆดูดิ ลองชิมดูดิ
เอาชิมเลยนะ
อ่า
ชิมก่อนเลยนะ
อร่อยไหมดูดิ
อร่อย
เนี่ยโอ้ย
คำใหญ่จัง
เออ เป็นไงเด็ดเปรี้ยวไหม กุ้ง
แซ่บมากแซ่บมาก
หวานแล้วนะ
กุ้งสดมาก
อืม
ไม่สดได้ไงเต้นดึงดังดึงดัง
เออ ไม่สดได้ไงกระโดดขนาดนี้ ไหนลองลองชิมมั่งลองชิมมั่ง อืม
ส้มตำมาแล้ว
นี่ ตำข้าวโพดอ๋อ เมนูสองตำข้าวโพดโหน่ากินอ่ะ
อืม
นี่ เดี๋ยวลองชิม เมนูนี้ดูก่อนเนี่ยเมนูต้นตำรับเนี่ย นี่มาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ยนี่โหกำลังกระโดด อืม อืมแซ่บแซ่บ กุ้งมันหวานอ่ะมันกุ้งสดไงเป็นๆแหละ กระโดดดึงดังดึงดังเนี่ย อืม อร่อยอร่อย มาอีกแล้ว เมนูอันนี้ ปลาคังปลา
โอ้มาเป็นหม้อเลย
มาเป็นหม้อเลย
ระวังระวัง
อันนี้แกงคั่วหอยขมใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นของต้ม
อันนี้
ต้มยำของต้ม
ต้มยำปลากดคัง
ต้มยำปลากดคังเออเดี๋ยวผม
จุดไฟกัน
เดี๋ยวนะ จุดจุดจุด
ไม่ต้องแกะจุดไปเลย
ฮะ จุดได้เลยใช่ไหมวิตายแล้ว มันได้แก่แล้ว
ไม่เคยเป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เรียบร้อย ที่ไม่ติดอ่ะ บึบ ได้แล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ
อืมน่ากินมาก
เหลืออีกหนึ่งเมนู
แวะซาปลาช่อน
อืม
อืม
เราชิมนี่ก่อนเนี่ย มาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย เนี่ยคำโตๆไปเลย เนี่ย อืม เด็ดเด็ด อืม เจนจิรากุ้งเต้นสาขาหนึ่ง อืม เหลืออีกหนึ่งเมนูใช่ไหมเนี่ย เปะสะใช่ไหม
ไปซาปลาช่อน
อันนี้ กุ้งเต้น
แกงคั่วหอยขม
อันไหน
อืม
ไหนโอ้ เป็นไงแกงข้อหอยขมโอเคป่ะ อืม
อืมอร่อย
ได้ไหม
หอยเยอะมากเลยเลย
ไหนไหน โอ้
อืม
เขาใส่อะไรบ้างอะ
ยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็ หอยขม อันเนี้ย
อืม อืมต้มยำ
นี่ ปลาคัง
ปลากดคัง
ไหนลองชิมดูดิ เป็นไง
อืม มันเริ่ม
อืม เออเอาจาน ไม่มีถ้วยขอถ้วยเขา
นี่ถ้วยหนูหัวข้างล่าง
อืม อืม
ร้อนร้อน
อืม
ร้อนร้อนเลย
อืมสดร้อน
ขอเป่าก่อน
ๆเหลือแปะเหลือเหลือปลาปลาช่อนอีก จานนั้นอ่ะ
อืม เนื้อแน่นมาก
อืม
ปลาสดมากจริง
ใช้ได้ไหมเข้มข้น
อร่อย
อันเนี้ย
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ
มันรสชาติกลางๆไงอันเนี้ยลองชิมตำข้าวโพดเลย
อืม
เนี่ยตำข้าวโพด ตำข้าวโพด ไข่เค็ม
ข้าวโพดไข่เค็ม
อืม ได้ไหม
อร่อยอร่อย
อืม
เปรี้ยวหวานกำลังดี ของเขาจะเป็นรสชาติกลาง
ไม่
ๆไม่จัดมาก
<coughs> ไม่จัดมาก ไหนมีช้อนไว้เนี่ยไหนชิมบ้างนี้
อืม
เนี่ยช้อนโอ้ย
เอาไปใส่ไว้ทำไม
ขออนุญาตไม่ใช้ช้อนกลางนะวันนี้ เรามาสองคน เอาเอาเริ่มจาก หอยขมก่อนนะ อืมเอาเน้นๆเลย อืม เขาให้หอยขมได้เยอะมากนะจริง อืม อร่อยเขา เขาสุดน้ำแล้ว มันแซ่บอ่ะ บ้า แจ๋วอะ อันนี้เนี่ยปลากดคังอ่ะ เอาน้ำก่อนเลย โอ้
เดี๋ยวสำลัก
โล่ง <laughs> นี่เนื้อเนื้อปลาโอ้ ปลาคลัง อืมเข้มข้นดีอ่ะ อืม อืม โอ้มาอีกแล้ว ไหนพี่เขานี่หน่อย เดี๋ยว จิ้ม
คือเรือน้ำปลา
ครับ เดี๋ยวปลาช่อนเนาะ
แต่ช้อนเบสะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ อีกหนึ่งเมนู โอ้ตัวโตมากอะ
อืม อันนี้นานพอเวลาลูกค้าสั่งเขาก็ทอดใหม่เลย
อ๋อ เอาทอดตัวต่อตัวเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาไม่กล้าทอดไว้กลัวเรือไม่เรือ
อืม ก็ไอเมนูนี้ก็จะนานหน่อยเพราะว่า
ใช่
ก็เอาแบบทอด
ใช่
วันต่อวันเลย
ใช่แล้วก็
สั่งค่อยทอดใช่ไหมโอ้ตัวตัว
ใช่
จุดก่อน
โตมากอะ
แล้วตอนเย็นเราก็กดจุดของใหม่ๆตลอด
อืมอันนี้ตัวไซส์เท่าไหร่เนี่ยเจ๊กิโลประมาณโลนึงเลยมั้ยเนี่ย
ได้
อืม
โลความั่งตัวใหญ่
โอ้ สุดยอด กินหมดไหมเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
พอได้
ห่อกลับบ้านได้
ใช่
โอ้โหกลับบ้านได้ใช่ไหม
ใช่มีคนห่อให้
ได้ห่อแน่นอน
เวลาเช็คบิลเราก็บอกว่า ห่อกับข้าวเขาก็ห่อให้แล้วจ้ะ
ครับขอบคุณครับผม
จ้ะ
น่ากินมาก ตัวโตด้วยอะตัวโตมาก
ถ้ามาวันธรรมดานะสบาย
ครับ
ถ้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไม่สบายเลย
<laughs> คนเยอะใช่ไหม
คนเยอะนะ
คนเยอะ
อืม เดี๋ยวชิมไปครบก่อน
เมื่อกี้ถึงไหน
อืม นี่เนี่ย ตำข้าวโพด อืม มันมีไข่เค็มด้วยเนี่ย มันมีไข่เค็มนะ โดนไม่ครบสูตร อืม แต่ยังไงก็ติดใจนี่อยู่เนี่ย เนี่ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อย่าง กุ้งเต้นอ่ะ อืม มันครบเครื่องดี อืม อร่อย
ชิมปลา
อืม
ชิมปลาหน่อย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยตัวใหญ่มากเลย
อืมนี่เหรอ เนี่ย
เขามีน้ำซุปมาให้เติมด้วยใช่ไหม
เนี่ยมีน้ำซุปอยู่ เอา
อืม
นี่นะเนี่ย
อืม
อืม สุดยอด ไหน
มีถ้วย
มีถ้วยเอาชิมเนื้อมันดิ
ใส่ถ้วยมา ไม่เอาน้ำซุปเลยเหรอ
เอาชิมเนื้อมันก่อน
อืม
อืม มันสดจริงหวาน
อืม
เนื้อหวาน เขาบอกทำ สั่งแล้วเขาทำมาเขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้นั่นเนี่ยเขาบอก
โอ้ย
ต้องเชื่อเขาหวานหวาน
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟแรง เดือด ดู
ตรงนั้นไหม้วะ
ดูมันเดือดผุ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 ดเลย อืม
ไม่กล้าเอากล้องไปใกล้อ่ะ
<laughs> นี่เออ เนื้อเป็นเนื้อ อืม เดี๋ยว
อืมดูน้ำซุปดิ
อืม
เอาตรงนี้ร้อนๆเดือดๆเออ
อันนี้ ร้อน นี่เหรอ
อืม
ตักก่อนตักก่อน
ควันฉุยเลย
โอ้ เป่าก่อนเดี๋ยวปากพอง อร่อยอร่อย เดี๋ยว มันต้อง มันต้องกินเนื้อ
ไฟแรง
นี่มันต้องกินเนื้อกับอันนี้ อืม เอาน้ำด้วย ต้องใช้ถ้วยดอกตรงนี้ อืมลองไหม อืมลองชิมดู แต่แต่ถือว่าอร่อย อร่อยทุกอันแหละอร่อยทุกจานเลย อืม มีอุ้ยมีไข่ด้วย เอาไข่ปะ
ไหน เอาค่ะ
นี่ปลาช่อน อือไข่เต็มท้องเลยเอาเอาไหม อันนี้ ของดีต้องแบ่งกันนะอ่ะ อืม
มือชิ้นใหญ่กว่า
นี่ <laughs> อ่ะ อืม อืม
อืม
เขาบอก ปลาช่อน พุงมันอร่อย นี่เอาพุงมันไหม ไม่เอา
น่ะ
นี่เหรอ พุงปลาช่อน อืม
ไข่มันอร่อย
อืม พิกัด ริมอ่างดอกกาย เป็นร้านที่ร้านสาขาหนึ่ง ถ้า มาจากอ่า เส้นกรุงเทพระยองชลบุรีก็เส้นบายพาสสามหก สี่ <coughs> แยกมาบข่า ตรงมาสี่แยกนิคมพัฒนาตรงมาอีก เดี๋ยวจะเจอ ก่อนถึงหน้าอ่างดอกกายอ่ะ จะมีป้ายบอกชัดเจนอยู่ว่า จะมีร้านอาหารร้านกุ้งเต้นร้านจิจิราร้านน้องแอนอะไรพวกเนี้ย มากับคนอิ่มแป้เลยวันนี้
จะหมดหรือเปล่า
หมด นั่งกินจนหมดนะวันนี้ โอ้อิ่มแป้แล้ว ประมาณนะมั้งประมาณเนี้ยปิดคลิปวันนี้ ครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมยิม ชาแนล ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ยิม ชาแนล ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ไว้ ตามต่อกันคลิปหน้า วันนี้ก็ มาทานอาหารร่วมกัน อิ่มแป้เลยเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ลากันด้วย อาหารเต็มโต๊ะ บ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับผม